ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 อันดับลูกยิงโคตรเยี่ยมแต่ไม่ได้ประตู อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมกดให้ขอบสนามนะครับ อันดับที่ 10ครับซัดฟรีคิกสุดแรงเกิดบอลตะเลิดเช็ดคานโกร้องเช็ดแค่หน้าเบ้ด้วยความตกใจแต่มันเซอร์ไพรส์ตรงบอลเด้งออกมาแล้วเล่นกันต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พี่กิฟฟิตคนยิงทำหน้างงพร้อมตั้งคำถามอะไรว่าเฮ้ยจานไม่เข้าเหรอปากมึงคาบนกหวีดอยู่ทำไมไม่เป่า ดูภาพช้าครับนี่ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ครับบอลเข้าไปเต็มใบไก่ย่างข้าวเหนียวแต่กรรมการอยู่ไกลมองไม่เห็นเลยไม่เป็นประตูก็โถเอ้ยอันดับที่ 9 บอลลอยมาโดนกระบาลพุ่งออกมาข้างนอกพี่ติโอเต้ก็ยิงอัดใส่ไม่สนใจคนยืนกันอยู่เยอะแยะบอลกำลังจะเสียบเสาเข้าไปอย่างสวย แต่ดันสวยโดนขาเพื่อนเข้าไปแล้วดันอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าพอดีครับ โอ้โห นี่มันเป็นจังหวะหัวใจสลายเพราะปลายตีนเพื่อนแท้ๆครับน่าเห็นใจเขาจริง ๆ ครับ อันดับที่ 8 ครับพี่ชไมเคิลเดินแค่ขี้มูกมาเพลินๆเพื่อนเปิดมาแกกระโดดโหม่งเต็มที่บอลกำลังจะเข้าประตูแต่ไปลงกระบาลเพื่อนที่ยืนล้ำหน้าเข้าพี่แกทำหน้าเศร้า นั่งเรือสมเหมากลับบ้านเลยครับ ดูภาพช้าครับพี่ชไมเคิลแกเบิ้ลกระบาลโหม่งบอลย้อยลงหัวกลัวไม่เข้ากลับกลายเป็นเข้าแต่ไม่ได้อะไรเพราะแม่งล้ำหน้าปาปิก้าสองห่ออันดับที่ 7 กระโดดขึ้นแย่งกันไปเจ็บกันไปกรรมการเป่าฟาวไปแล้วแต่พี่กูคูกระติดลมยิงยาวต่อเนื่องบอลลอยแล้วล่องท่องเที่ยวเลี้ยวเสียบตะข่ายปู่ย่าตายายตกใจ แต่ไม่ได้ประตูครับ โอ้โห นี่ถ้าไม่ฟาวลูกนี้นี่ต้องติด top 10 ยิงไกลแน่นอนเพราะพี่แกเล่นซัดมาตั้งแต่กลางสนามเลยน่าเสียดายจริงๆ อันดับที่ 6 ครับจังหวะนี้แปรบอลออกขวาพี่แกวิ่งอย่างกระควบมาไปรับจับหนีแล้วเปิดเข้าในลึกนิดนึงบึ่งบอลด้วยไหลให้ Ronaldo แกโชว์จากกลางอากาศพาดตีนยิงเข้าไปแบบใจระทึกกันหมด แต่ก็ไม่ได้นำพาเพราะล้ำหน้าไปตั้งแต่ส่งให้พี่แกแล้วครับโอ้โหดูพี่แกโมโหเป็นฟืนเป็นไฟเลยครับดูภาพช้าชัดๆอีกครั้งครับชัดเจนครับตำแหน่งล้ำหน้าส่งด้วยไหลมาให้แล้วใช้ skill จักรยานอากาศยิงบอลกระแทกสามเหลี่ยมแบบโคตรยอดเยี่ยมแต่ไม่ได้ประตูครับอันดับที่ 5 กองหลังเยอรมันแกพลาดพี่แลมพาร์ดเลยกวาดยิงบอลชิงคานเข้าแบบสวยงามมะขามเปียกนอยเออร์แกไวรีบจับบอลแล้วไปต่อเลยฮะโอ้ยพี่แรมพาร์ดเห็นแล้วความดันขึ้นกระบาลพานงงว่าอะไรว่าไม่ได้ประตูได้ยังไงเนี่ยดูภาพช้าครับนี่ชัดเจนครับบอลแม่งเข้าไปแบบคนทั้งโลกเห็นแต่กรรมการไม่เห็นเลยไม่เป็นประตูพี่แฟรงค์บอกกูเจ็บมาจนวันนี้เลย อันดับที่ 4 ครับโดนกดดันดูแล้วไปไม่ได้เลยหยอดให้เพื่อนดีกว่าแล้วก็ตีลังกายิงบอลวิ่งเข้าไปแบบมองไม่ทันจากนั้นก็วิ่งไปดีใจได้3 วิก็พบกับข่าวร้ายเมื่อมันไม่ได้ประตูครับ โอ้ดูพี่แกผิดหวังรั้งเสื้อมาปิดหน้าหวังฆ่าตัวตายกันไปเลย ดูภาพช้าครับจังหวะจะหยอดให้นี่เกินมาแค่ปลายเข่าเขาก็ไม่ให้แม้จะสวยแค่ไหนก็ไม่ได้ครับโธ่ อันดับที่ 3 บอลลอยลงมาแล้วมงเข้ามาพี่เมนเดสแกซัดเหมือนไม่เคยยิงมาก่อนบอลลอยข้ามสะพานพระราม8ลอยแคโรเตรียมรับแต่ดันกระชอกกลิ้งกรอกเข้าไปแต่แกใช้ความไวกวักออกมาหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะอย่างนั้นครับดูภาพช้านี่ต้องใช้คำพี่โทนคุงเลยฮะยิงตรงรับกระชอกยิงออกปัดเข้าลูกออกทั้งพุ่งลูกตุงยืนมองต้องให้เขาเลยรอยแคโร อันดับที่2เริ่มภาพมาบอลอยู่กลางสนามหามบอลไปพี่โดแกวิ่งโคตรไวไปข้างหน้า ก่อนหักหลบหลังหักไปคนหนึ่งแล้วก็ชิปแบบ world class แต่ไอ้หน้านี่แกพลาดไปมงซ้ำทั้งที่ตัวเองแม่งล้ำหน้าอยู่แล้วแทนที่จะได้ประตูกลายเป็นได้โชว์อย่างเดียวเลย ดูครับพี่โดแกหลอกปีเก้จนหน้าแหกแล้วก็ชิปเข้าไปแบบโคตรเทพแต่นานี่แกเทพกว่าพาเข้าไปมงย้ำหวังจะช่วยเพื่อนแต่กลายเป็นขี้เรื้อนพาเพื่อนเสียของ พี่โดโมโหเลยบอกไอ้เหี้ยกูทำมาดีมากมายมึงทำชิบหายได้ภายในพริบตา อันดับที่1ครับจังหวะนี้พี่ชลาภาพเอ้ยชลาตั้นผ่านบอลยาวให้พี่ซินบาแกวิ่งผ่าไปรับบอลไกลออกแกบอกยิงแม่งผ่านช่องแคบมะละกานี่แหละแล้วก็เข้าไปแบบน่าทึ่งแต่อย่างไรก็ตามบอลมันออกไปแล้วครับโอ้โหต้องบอกว่ามุมมันแคบแสนแคบแทบจะทำอะไรไม่ได้แต่พี่แกก็ยิงเข้าไปได้แม้ไม่ได้ประตูแต่ดูแล้วต้องปรบมือให้ในความพยายามเลยครับ และนี่คือขอบสนาม Top 10 ขอบคุณวิดีโอต้นฉบับจาก Channel YouTube Paradise ขอบสนาม Top 10 ของแท้ต้องดูจากแฟนเพจขอบสนาม 800,000 ไลค์เท่านั้น ถ้าท่านดูจาก YouTube หรือที่อื่นถือว่ามาผิดที่นะพี่เอ๋ย ขอบสนาม Top 10 ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ขอบสนามไว้นะครับ มีมาทุกวันเลย